เสียงปรบมือให้การต้อนรับนักกีฬาหญิง ทีมชาติไทยกับโอ้ ไม่ใช่กีฬาอื่นนะ เห็นหน้าแล้วถูกต้องเลย มาแล้วครับมาแล้วครับนักกีฬาหญิง นักกีฬาแล้วก็ทีมงานนะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยพี่น้องให้การต้อนรับนักกีฬา วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเราเดินทางกลับจากประเทศฟิลิปปินส์ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้นักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่ทีม
ก็ถือว่าเราก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับในเรื่องของการตั้งเป้าหมายนะครับ แต่เรื่องของ ผล การเล่นนะครับด้าน วัดเรื่องของทางทักษะเองหรือกระบวนการเล่นเองเนี่ย ก็ต้องมีสิ่งที่ต้องมาปรับปรุงแก้ไขนะครับเพราะว่าเราต้องแข่งอีกในสัปดาห์หน้านะครับ ก็พยายามปรับปรุงแก้ไขเรามีเวลา ทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับก่อนที่เราไปชิงแชมป์โลกครับ
แล้วทีมจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นไหมครับ หรือว่าเอาใช้ชุดนี้เป็นชุดหลักเลยครับ
ก็ต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับเรื่องของความสมบูรณ์ด้วยนะครับ ก็เรามีเวลาอยู่เราก็ต้อง ดูพิเศษในเรื่องของการพิจารณาตัวเพื่อจะคัดเลือกไป นักกีฬาที่ไปชิงแชมป์โลกด้วยครับ
อย่างในแมตช์เนี่ยครับ มีนักกีฬาดาวรุ่งเป็นดาวเด่นอย่างเช่นน้องโมเมที่เป็นกระแสโซเชียลนี่เป็นไงบ้างครับน้องโมเม
ก็เขาก็พยายามเล่นในเรื่องของมาตรฐานของเขาอะนะครับเราก็พยายามดูในศักยภาพของนักกีฬาทุกคน นะครับที่เขาสามารถลงไปเล่นได้มากน้อยขนาดไหนแล้วเราก็ จะต้องใช้ประโยชน์จากเขาในเรื่องของการเล่น ที่มีประโยชน์สูงสุดกับทีมนะครับ
ก็ ต้องบอกก่อนเลยว่า ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ เพราะว่าเหมือนกับว่าคือแต่ละทีมอ่ะหัวเสาของแต่ละทีมอ่ะมีคือฝีมือดีกันทั้งนั้นนะคะเพราะว่าอย่าง นักกีฬาที่ไม่ได้คุ้นหน้าคุ้นตา แต่พอมาเจอปีนี้เขากลับแบบโหเขาเล่นดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้แต่พอเราได้รางวัลนี้มาก็ต้อง ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ
ครับให้บุ๋มบิ๋มพูดถึงฟอร์มของตัวเองในครั้งนี้หน่อยว่าพอใจมากน้อยแค่ไหนแล้วแมตช์หน้าเราตั้งเป้าไว้ไงบ้างครับ
ค่ะก็สำหรับฟอร์มใน AVC นะคะก็ถือว่า พอใจในระดับหนึ่งก็แล้วกันมันยังไม่สุดก็ต้อง เตรียมตัวเตรียมร่างกายให้แข็งแรงนะคะแล้วก็ไปเน้นกับชิงแชมป์โลกมากกว่าค่ะให้มากกว่านี้ค่ะ
การศึกหนักอย่างนี้มีอาการล้ามีอะไรบ้างไหมครับ
ก็ต้องมีมาอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราหนักมาตั้งแต่ VNL แล้วค่ะที่ต้องบินยุโรปบ้างกับเอเชียบ้างอะไรค่ะทั้งเหนื่อยทั้งแบบการเดินทางทั้งการแข่งขันอะไรค่ะมันค่อนข้างหนักก็ มันก็มีล้ามาจากช่วงนั้นแล้วแต่ว่าพอคือพอมาถึงในแมตช์ AVC เนี่ยมันก็ต้อง มันก็มีล้าบ้างแต่ว่าเราก็ต้องประคองตัวเองค่ะแล้วก็ เพื่อให้เฟรชให้ทันชิงแชมป์โลกให้ได้